น้องสาวอยู่ในท่าที่ว่า ผูกคอตัวเอง
ไม่
ผูกคอตายค่ะตรงลูกกลอนประตูห้องน้ำปลายเตียงของน้องสาว พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บเห็นค่ะ ผู้หญิง ใส่ชุดสีดำมีแต่หัวแต่ตรงนี้จะเป็นสีดำมีเลือดผมยาวๆลอยอยู่ตรงหน้าเขาพูดว่า มึงจะกูไปปล่อยวัดทำไม กูจะเอาชีวิตน้องมึง เพื่อไปเป็นตัวตายตัวแทนให้เขาหลุดออกจากตรงนั้น คุณย่าพูดว่า น้อง
เอาละค่ะวันนี้มาพบกับรายการ Story Ghost Talk นะคะ วันนี้ดำเนินรายการโดยคุณออกัสกับคุณไม้นะคะแขกรับเชิญพิเศษของเราคือ
ต้นหอมค่ะ
คุณต้นหอมนะคะวันนี้คุณต้นหอมมีเรื่องเล่าอะไรให้มาเล่ากับชาว Story Ghost Talk เราได้ฟังคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะขอเกริ่นก่อนนะคะอันดับแรกเป็นเรื่องที่เกิดกับตัวเองแล้วก็น้องสาวแล้วคนในครอบครัวใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอถามได้ไหมคะเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ประมาณไหนคะคุณต้นหอม
เกี่ยวกับ เรื่องว่า ตัวตายตัวแทน
ตัวตาย
อืม
ใช่ค่ะ
ตัวแทน ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องเลยนะคะ
ค่ะ
เล่าได้เลยค่ะ
คือ เรื่องนี้เกิดจาก คอนโดแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ค่ะช่วงนั้นอยู่ม.4
อืม
ม.5 ตอนแรกนะคะอยู่บ้านเช่าแล้วทีนี้
ค่ะ
คุณพ่ออยากให้ไปอยู่คอนโดกับน้องสาวคุณพ่อเลยหาคอนโดให้ ในย่านเมืองร้อยเอ็ดใช่ค่ะ
อยู่เป็นคอนโดในเมืองเลย
ใช่ค่ะในเมืองเลยค่ะแล้วพอว่าเนี่ย1 เดือนผ่านไปคุณพ่อหาได้แล้วค่ะอยู่ในเมืองเลยค่ะอยู่ในย่านในเมือง
ค่ะ
แล้วทีนี้วันที่นัดดูห้องกันเราก็ไปดูห้องนะคะตอนแรกเราก็เห็นค่ะ มีแผ่นทองแปะพระอะค่ะติดอยู่หน้าประตู
โอ้แผ่นทองที่เหมือนแปะหลังพระน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่หน้าประตูอยู่3 จุด
ค่ะ
ใช่ค่ะเราก็ไม่ได้เอะใจนะคะเพราะว่า
อ่า
เราคิดว่าเขาทำบุญขึ้นห้องใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
คนปกติก็จะคิดแบบนั้นแหละเนาะอืม
ใช่ค่ะว่าเราก็ไม่อยากคิดมากอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะพอเราเดินเข้าไปในห้องใช่ไหมคะก็แบบเห็นห้องสภาพปกติดีค่ะคอนโดเนี้ยจะมี2ห้องนอน1ห้องโถงอีกห้องนอนหนึ่งจะมีห้องน้ำในห้อง
ค่ะ
ค่ะอืม
อืม
ใช่ค่ะแล้วห้องโถงเนี่ยจะมีนาฬิกาใหญ่ๆ นาฬิกาติดฝาผนังใช่ค่ะติดใหญ่ๆพอเราดูห้องเกษตรเรียบร้อยปุ๊บ พอวันที่จะย้ายเข้า นะ พอย้ายเข้าเราก็นอนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ พออยู่ไปได้สัก5-6 เดือน ตกเย็นวันหนึ่งเราเลิกลงเรากลับมาจากโรงเรียนกับน้องสาวใช่ค่ะกับน้องสาวพอเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บรีโมทโทรทัศน์เนี่ยจะวางอยู่ตรง
ค่ะ
ทางเดินมันมีเหมือนชั้นพวกไมโครเวฟเนี่ยค่ะวางอยู่
อ่าค่ะค่ะ
เปิดเข้าไปปุ๊บอ่ะโทรทัศน์เปิดเอง
โอ้
โทรทัศน์เปิดเองเราก็ยังแบบอ่ะยังไม่เอะใจอะไรเยอะไม่คิดมากใช่ค่ะยังไม่คิดมากอะไรเราก็คงจะคิดว่าเขาตั้งเวลาโทรทัศน์ไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราตอนเราก็อยู่กับน้องสาวสองคนเนาะเราก็ยังแบบ ไม่อยากให้เขาคิดอะไรเยอะอ่ะพอเราเดินเข้าไปแล้วก็ทุกอย่างก็ปกติพอตกคืนนั้น
อ่า
เสียงนาฬิกาค่ะเสียงนาฬิกาแบบว่าที่ตั้งอยู่ ที่ติดอยู่ฝาผนัง
ค่ะ
ดังดัง ติงติงติงแบบนี้ใช่ค่ะ
เป็นเสียงคืออะไร
ใช่ค่ะดังมันครึ่งชั่วโมงเลยนะคะที่ดังอยู่
ดังนานมาก
นานมากแล้วซึ่งเราเป็นคนที่นอนตื่นง่าย
อืม
พอเรานอนตื่นง่ายปุ๊บเราก็เลยออกไปดูก็ยังไม่มีอะไรเราก็ไปเปิดห้องน้องเราดูนะคะเราก็จะเช็คว่าน้องเรานอนหรือยัง น้องก็นอนปกติค่ะ พอ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งน้องเราเริ่มไม่สบายเริ่มป่วยใช่ค่ะก็เริ่มป่วย เริ่มเหมือนมีอ้วกตลอดเราก็เลยพาไปหาหมอพอไปหาหมอปุ๊บหมอก็บอกว่าน้องสาวคุณไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ตรวจอะไรก็ไม่เจอ
อืม
พอเรากลับมาตอนเย็นวันนั้น น้องก็อ้วกไม่หยุดอ้วกไม่หยุดค่ะเราก็ให้ยาน้องพักผ่อนไปพอตกกลางคืนตอนเที่ยงคืนอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไม่ใช่แค่นาฬิกาดังนะคะ
อืม
เสียงโทรทัศน์ รีโมทเปิดตีดแล้วก็เสียง รีโมทแอร์อีกตีดแล้วก็เสียงนาฬิกาดังอีกติ้งติ้งติ้งใช่ค่ะ
เราได้ออกมาดูไหมคะว่าเอออาจจะเป็นคุณพ่อมาหรือเปล่าหรือว่าคุณยายคุณแม่มา
ใช่ เราออกไปดูแล้วค่ะไม่มีใคร ทั้งที่ห้องนั้นปิดมืดปิดไฟดับหมดเลยใช่ค่ะเราก็ทีนี้เราก็เลยไปเปิดห้องน้องเราดูน้องสาวเราดู
อ่า
เราเจอสภาพน้องสาวเราอยู่ในท่าที่ว่าอยู่ในท่าที่ว่า นี่ค่ะมือทั้งสองข้างจับไหล่ ไว้แล้วนอนเกร็งแล้วแบบพยายามดิ้นให้ตัวเองตื่น พอเราพยายามปลุกน้องสาวตัวเองนะคะให้ตื่นให้มีสติขึ้นมา ตื่นปุ๊บน้องสาวว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อ่าอ่าอ่า
หนูโดนผีอำพี่แล้วตอนนี้ปวดหัวมากไม่ไหวแล้ว
อืม
พอน้องบอกไม่ไหวแล้วเราก็เดี๋ยวเรานอนเดี๋ยวนี้จะนอนด้วยกันนะเราก็นอนด้วยกันพอตื่นเช้ามาเราก็ไปโรงเรียนตามปกติแต่น้องสาวค่ะจะอยู่คนเดียวพออยู่คนเดียว
ค่ะ
พอกลับมาปุ๊บน้องก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลย โทรหาคุณพ่อให้คุณยายมาอยู่เป็นเพื่อนน้องตอนเราไปโรงเรียนใช่ค่ะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ช่วยทัน
อ่าค่ะ
อืม
เราจะได้ช่วยทันปุ๊บพอผ่านไปอีกสัก2 อาทิตย์น้องก็ยังไม่หายดี เราก็เริ่มแบบเอะใจแล้วเอ้าทำไมป่วยนานจังแล้วทำไม ถึงขั้นอ้วกทำไมนานจัง เราก็พาไปหาคุณหมออีกรอบพอไปหาคุณหมออีกรอบปุ๊บก็ คุณหมอก็ว่าไม่ได้เป็นไรไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ ทั้งที่เราก็น้องก็ทั้งอ้วกทั้ง
ทั้งอ้วกเป็นไข้
เป็นไข้
บอกว่าป่วยธรรมดาเป็นหวัดพอกลับมาจากตอนเย็น เราก็จะไปนั่งกินข้าวกันอยู่ตรงห้องโถงมีคุณยายมีน้องสาวแล้วก็มีเราใช่ค่ะนั่งกิน
ค่ะ
แล้วซึ่งคุณยายก็เปิดโทรทัศน์ไว้แล้วช่องหนึ่งเนี้ยแล้วพอเรานั่งกินไปสักแป๊บ อยู่ดีโทรทัศน์ค่ะก็ย้ายเอง ย้ายช่องเอง
ย้ายช่องเออ
เดี๋ยว
ย้ายช่องเอง ไปช่องอื่นเราก็ เริ่มเอะใจแล้วเอ้าทำไมถึงย้ายเอง นี่แหละค่ะตกกลางคืนเรื่องเกิดคืนนี้เลยค่ะ คือว่า
ยังไงคะ
น้องสาวนอนค่ะนอนอยู่ในห้อง เดี๋ยวเราจะเล่าก่อนที่จะเข้าไปในห้องน้องสาวก่อนค่ะคือว่า
อ่า
มันเกิดตอนเที่ยงคืนอีกแล้วนะเสียงนาฬิกาดังแล้วคราวนี้ดังหนักขึ้นแบบติ้งติ้งติ้งหนักขึ้น โทรทัศน์ก็เปิดเองอีกแล้ว
อืม
แล้วเราก็สะดุ้งตื่นเราก็เลยจะเปิดห้องสาวน้องสาวอยู่ในท่าที่ว่าบีบคอตัวเอง
ไม่น้องสาวได้บีบคอตัวเอง
บีบคอตัวเองในท่านี้แล้วซึ่งเราตกใจมากน้องก็พยายามดิ้นเราก็เลยบอกว่าพยายามปลุกน้องสาวให้ตื่นขึ้น รีบปลุกคุณยายให้มา เอาน้องสาวแบบขึ้นน้องสาวก็ว่า พี่หนูหายใจไม่ออกไม่ไหวแล้วหนูหายใจไม่ออกหนูปวดหัวตัวร้อนมาก
อืม
เราก็รอให้เช้าพอรอให้เช้าปุ๊บเราก็เลย พาไปหาหมออีกรอบ พอพาไปหาหมอแล้วหมอก็ว่าไม่ได้เป็นอะไรใช่ค่ะ พอระหว่างทางที่กลับมาจากหาหมอเราก็เลยโทรหาคุณย่าที่เป็นร่างทรงที่รู้จักกัน โทรไปเล่าว่าทำไมน้องเนี่ยมีอาการปวดหัวอ้วกเป็นไข้ตลอดแล้วมีพฤติกรรมแบบว่าเวลานอนทำไมบีบคอตัวเอง ทำไมจับเหมือนล็อกอยู่อย่างนี้ใช่ค่ะเหมือนล็อกอยู่อย่างนี้
ค่ะ
คุณย่าก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงนะใช่ค่ะพอเราถึงห้องคอนโดช่วงเที่ยงคุณย่าโทรกลับมาบอกว่า คุณย่า พูดว่า ค่ะ ทวงเรามาคำแรกว่า ห้องนี้มีคนเสียชีวิตเหรอ
โอ้โหทัก้แรงมาก
โอ ทักแรงทักแรงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วซึ่งเราที่ไม่ได้รู้อะไรเลย
อืม
อืม
เราก็ฮะไปคำแรก เขาก็พูดมาว่าเนี่ย มีผู้หญิง
ค่ะ
อายุ14-15เสียชีวิตในห้องนี้ ผูกคอตายค่ะ ในตรงลูกกลอนประตูห้องน้ำปลายเตียงของน้องสาว ใช่ค่ะปลายเตียงน้องสาว คุณย่าบอกอีกว่าเขาเนี่ยจะเอาน้องสาวเราไปเป็นตัวตายตัวแทน
อื
โอ้
แสดงว่า
ใช่ค่ะ
ตัวตายตัวแทนเนาะ
เพื่อให้เขาหมดห่วงจากตรงนี้ออกไป
อืม
ใช่ค่ะน้องสาวก็เลยมีอาการป่วยแบบนี้ใช่ค่ะ พอเรารู้แบบนั้นปุ๊บเราออกไปเช่าโรงแรมอยู่เลยค่ะ ใช่ค่ะพอเราไปเช่าโรงแรมอยู่ปุ๊บ ไปเช่าโรงแรมปุ๊บเราก็เจออีกแล้วค่ะ
รอบนี้เป็นเจออะไรคะที่
เป็น
เจอคนเคาะประตูห้อง
โรงแรม
ยังไงคะยังไง
เพราะว่าตกมาตอนกลางคืนใช่ไหมคะนอนกัน3 คนมีคุณยายน้องสาวแล้วก็เรา3 คน
อืม ค่ะ
ช่วงตี 3มีคนมาเคาะประตูว่าก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูให้หนูหน่อยพี่หนูมาหาเรานะ
โอ้ขนลุกเลยค่ะ
ใช่ค่ะหนูมาหาเรานะเปิดประตูให้หนูหน่อยเขาว่าอย่างนี้
เป็นเสียง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อุ้ย
ใช่ค่ะแล้วซึ่งเราก็ไปส่องตาแมวดูแล้วก็ไม่มีใคร
อืม
แต่เราก็ไม่กล้าเปิดนะคะเพราะว่าเราเพิ่งเจอเรื่องมาตอนเที่ยง
ค่ะ
ใช่ค่ะเราพอเราตกตอนเช้าปุ๊บ เราก็เลยโทรไปเล่าคุณพ่อฟังคุณพ่อก็เลยเอาญาติที่เป็นร่างทรงอะค่ะ
ค่ะ
มาทำพิธีที่ห้อง พอเราไปทำพิธีที่ห้องแต่เราไม่ได้น้องสาวไปนะคะแม่เอาคุณยายไปเอาไว้อยู่โรงแรม พอทำพิธีปุ๊บระหว่างที่ทำพิธีเนี่ยค่ะจะมีกลิ่นเหม็นเน่า โชยมาเรื่อยๆนะคะ ใช่ค่ะและนาฬิกาที่ติดอยู่ฝาผนังนะคะดังทุก10 นาที ติงติงติงทุก10 นาที ใช่ค่ะ เหมือนเนี่ยคนที่ทำพิธีนะคะเขาก็จะเหมือนมีมีดสะกดดวงวิญญาณอันนี้เพื่อเอาไปปล่อยให้เขาหลุดออกจากตรงนั้น
ค่ะ
ที่เขาผูกคอตายค่ะ ใช่ค่ะผูกคอตายอยู่ตรงนั้นพอไปปล่อยที่วัดปุ๊บ ก็ปกติดีพอกลับมานอนโรงแรมคืนที่2
ยังไงต่อคะ
เจออีกแล้วค่ะ
รอบนี้เป็นเจออะไรคะคุณต้นหอม
เหมือนเขาตามมา
เขาตามมาถึงโรงแรมเลยเหรอ
ใช่ค่ะเขาตามมาเราก็นอนด้วยกัน3 คนเหมือนเดิมเพราะว่าคุณพ่อกับคุณย่าที่เป็นร่างทรงกลับบ้าน ใช่ค่ะ เราก็นอนด้วยกัน3 คน และทีนี้เป็นเราที่เจอ เรานอนอยู่ค่ะแล้วเราก็ลืมตาขึ้นมาแบบนี้ พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บเห็นค่ะ ผู้หญิง ใส่ชุดสีดำมีแต่หัว
โอ
แต่ตรงนี้จะเป็นสีดำ
้
มีเลือดผมยาวๆลอยอยู่ตรงหน้าเขาพูดว่า มึงจะกูไปปล่อยวัดทำไม กูจะเอาชีวิตน้องมึง
อืมเขาพูดอย่างนี้มาเลยเหรอคะ
ใช่
เขาแบบอยากให้น้องสาวเราแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อไปเป็นตัวแทนให้เขาหลุดออกจากตรงนั้น เราก็พยายามตื่นเราก็พยายามจ้องสุดท้ายก็ ตื่นมาปุ๊บก็ไม่มีอะไรใช่ค่ะ
อืม
พอปุ๊บหลังจากนั้นเราก็กลับไปอยู่บ้าน ใช่ค่ะ พอกลับไปอยู่บ้านปุ๊บ เราก็เลยแจ้งเรื่องย้ายออกจากคอนโดนั้น
เราย้ายออกไหม
ย้ายสิย้ายนี่ถ้าเป็นไม้นี่ไม้ย้ายออกตั้งแต่คืนแรกที่เจอเลยค่ะ
ใช่ไหม แรง อ่ะพอเรากลับไปว่าเราก็เลยติดต่อนิติไปว่าขอติดต่อเจ้าของห้องที่ปล่อยให้เราเช่าได้ไหม
อืม
อ่าปล่อยให้เราเช่าได้ไหมพอปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าติดต่อไม่ได้เป็นเดือนแล้วนะคะอืมเห็นไหมมันแปลกๆไหมคะ
อืมเขาบอกไหมคะว่าทำไมถึงไม่ติดต่อได้
ก็คือ เขาบอกว่า พยายามแล้วค่ะติดต่อไม่ได้สักทีใช่ค่ะมีแต่ว่าส่งแบบว่าข้อความอะไรเงี้ยใช่ค่ะข้อความมาตลอดแล้วพอเราก็เลยแบบขอแจ้งเรื่องไปพอผ่านไป2
อืม
วันติดต่อได้ นิติโทรมาว่าติดต่อได้แล้วนะคะเราก็เลยขอเบอร์มาแล้วเราก็เลยโทรไปทางปลายสายที่อยู่นู่นว่า เนี่ยหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะพี่ว่า มีคนเสียชีวิตหรือเปล่าคะในห้องนี้
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่า เขาตอนแรกเขาก็ยังไม่พูดอะไรนะคะเพราะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเขาก็ไม่อยากพูดคนให้กับคนที่เช่าเนี่ย
อืม
เพราะว่ามีค่ะ คนที่เสียชีวิตค่ะเป็นลูกสาวของเขาเอง ใช่ค่ะอายุ14-15เหมือนที่คุณย่าที่เป็นร่างทรงบอกเลยใช่ค่ะ ที่เป็นร่างทรงบอกอ่ะเขาบอกว่าเสียชีวิต คือน้องเขาค่ะผูกคอตาย ผูกคอตายเลยค่ะดูแต่ค่ะลูกสาวเขาเนี่ยค่ะผูกคอตาย ตรงของลูกกรประตูเขาบอกว่า
แล้ว
กว่าจะเจอศพเนี่ยค่ะ จนกลิ่นเน่าตัวเขียวตาเหลือก ใช่ค่ะ
แล้วทางเจ้าของห้องเขาได้บอกไหมคะว่าลูกสาวเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
ทางนั้นเขาไม่ได้แจ้งค่ะ
อืม
แต่ความคิดเราคงจะในช่วง14-15อาจจะแบบเป็นเรื่องที่แบบว่า
เครียดอ่
เครียดเก็บก
อืม
าเป็นปกติของเด็กวัยรุ่นนะเนาะ
ดแล้วซึ่ง คุณแม่เขาเนี่ย เป็นคนภาคเหนือเป็นคนเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วซึ่งให้ลูกมาเรียนร้อยเอ็ดแล้วอยู่คนเดียว ประมาณนั้นค่ะก็เลยอาจจะเครียดเราก็เลยวางสายไปเราก็บอก ทางนิติเดี๋ยวแจ้งเรื่องย้ายออกเลยนะคะ ใช่ค่ะ เราก็เลย ต่อไปเราก็เลยได้ข้อคิดที่ว่าแบบจะไปเช่าห้องไหนเราก็ต้องเช็คดีๆก่อน
อืม
ใช่ค่ะ เหมือนที่เราเอะใจตั้งแต่แรกตอนเปิดประตูใช่ไหมมีทองปิดอยู่
อืมใช่
เราควรเชื่อเซนส์แรกของเรา
ถูกที่สุดค่ะอ่าแต่เราก็
<laughs> แต่เราก็ยังฝืนนะ
อืม
ฝืนนะเนาะ
ฝืนใช่ค่ะจนเจอเรื่อง
อืม
อืม
ใช่ค่ะเรื่องก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวตายตัวแทนเนาะ
อืมน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะแล้วยิ่งเป็นแบบเป็นช่วงอายุที่แบบว่า
อืม
เท่ากันอีก
อืม
อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นนานยังคะคุณต้นหอม
ก็ประมาณ2 ปีแล้วค่ะใช่ค่ะแต่เราก็คือยังจำฝังใจตลอด
อ่า2 ปีคืนหลังได้แล้วเนาะ อืม
อืม
จำตลอดเพราะว่ามันเกิดกับน้องสาวเราแล้วเกิดกับเราเอง
แล้ว
เห็นไหมคะทุกวันนี้พูดถึงยังขนลุกอยู่เลยใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องสาวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นปกติแล้วค่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยใช่ค่ะแต่ตอนน้องสาวป่วยนี่คือสภาพแบบผอมซูบเพราะว่าความที่เขาอ้วก
อืม อืม
อืม
ใช่ค่ะอ้วกก็ตัวร้อน
วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับในการมาเล่าเรื่องราวให้ชาว Story Ghost Talk เราได้ฟังนะคะ ขอบคุณต้นหอมเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
ในช่วงต่อไปเราจะเป็นกิจกรรมอะไรดีโปรดติดตามเลยได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็อยู่กับช่วงที่2ของรายการแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ฟังแล้วก็เรื่องน่ากลัวมากเลย ก็ถือว่าแบบเก็บมาคิดนิดหน่อย เดี๋ยวยังไงเรามาอยู่กับรายการคลายหลอนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกันค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นพานจับฉลากนะคะ ในนี้ก็จะมีเลข1ถึง5นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมทายเลขของเพื่อนๆกันว่าอยู่ในระดับเลเวลไหน เราก็จะแสดงท่าทางว่ากลัวนะคะ ว่ากลัวเลเวลไหนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันทั้งหมด2รอบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เกมนี้นะคะ มีบทลงโทษด้วยค่ะ บทลงโทษจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้แขกรับเชิญจับฉลากกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวอันนี้พอ แขกรับเชิญจับได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้กล้องๆนะคะ ดูว่า แขกรับเชิญได้เลขอะไรเลเวลไหนนะคะ เดี๋ยวพิธีกรจะหลับตาแล้วก็จะทายนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ
โอเคค่ะเริ่มเรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณต้นหอมกลัวเลเวลไหนกันนะคะ ในนี้ก็จะมีเลเวล1ถึง5เดี๋ยวมาลองดูนะคะว่าพิธีกรรายการนี้จะเก่งแค่ไหน เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาแสดงว่าเรากลัวเลเวลไหนไม่ใช่ขำเลเวลไหนนะคะ
สักครู่นะคะ โอเค
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย
มาค่ะอ่ะหนึ่งสองโอเคนะคะ
อุ้ยน่ารักอะแบบนี้น่ารักน่ารัก
เราต้องปรึกษากันไหมคะเนี่ยเราต้องอยู่ทีมเดียวกันแล้วหรือเปล่า
เออ น่าแบบน่ารักแบบนี้ก็ อืมผีน่าจะน่ารักแน่เลย
งั้นเดี๋ยวเฟิร์นนะคะจะขอทายเป็น เลเวล2ค่ะ
ส่วนไม้นะคะขอทายเป็นเลเวลหนึ่งค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะว่าจะถูกหรือเปล่า
เป็นคุณไม้ถูกค่ะ คุณเฟรมผิดค่ะ
ตอนนี้ก็คะแนน 1-0 แล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะเป็นตาของพิธีกรคุณไม้บ้างเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ
อ่ะ เริ่มเลยนะ
จะเลเวลไหนกันนะ
อ่า
โอเคค่ะคุณไม้จับแล้วนะคะเดี๋ยวแขกรับเชิญกับพิธีกรจะขออนุญาตหลับตาก่อนนะคะ คุณไม้ให้กล้องดูด้วยนะคะ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูความน่ากลัวของคุณไม้กันว่าจะอยู่กันที่เลเวลไหนเชิญค่ะ
ค่ะ
โอ๊ย ถ่ายยากมากเลยคุณต้นหอม
ใช่ไหมคะ
คุณต้นหอมคิดว่าเป็นเลเวลไหนคะ1ถึง5
เออที่น่าจะเป็นเลเวล3ค่ะ
เลเวล3นะคะส่วนเฟิร์นนะคะเฟิร์นคิดว่าคุณไม้น่าจะได้เบอร์2นะคะเล่นไม่ใหญ่มากเดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยกันนะคะว่าคุณไม้ได้หมายเลขไหนคะ
ในนี้นะคะเราก็ถูกหนึ่งคนค่ะก็คุณเฟิร์นค่ะถูกต้อง
ตอนนี้นะคะทุกคนคะแนน
ค่ะอืม
1 0แล้วก็1นะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็นตาของเฟิร์นบ้างนะคะรอบถัดไปโอเคค่ะเฟิร์นขออนุญาตจับเลยนะคะ
ศูนย์ หนึ่ง
เดี๋ยวคุณไมค์กับคุณต้นหอมหลับตาหน่อยนะคะ ค่ะขออนุญาตพักสักครู่ค่ะ โอเคค่ะคุณพี่พี่ๆเปิดได้เลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเฟิร์นก็จะมาแสดงความกลัวว่าเฟิร์นได้เลเวลไหนนะคะ
โอ้เล่นใหญ่มาก
โอ้คุณเฟิร์นค่ะคือแบบ
มันทายง่ายเลยค่ะคุณพี่
โอ้ง่ายมากถ้าเกิดว่าไมค์กับคุณต้นหอมทายผิดนะ
ว่า สิเนี่ยใช่ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวก็จะให้คุณไมค์กับคุณต้นหอมทายดูค่ะว่าเฟิร์นได้เลเวลไหนนะคะ
อ่ะ
อืมไมค์คิดว่า เฟิร์นหน้าเลเวล4ค่ะ
ก็จะเป็นเลเวลสี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ เกมนี้นะคะก็ถือว่าเก่งมากเลยค่ะ ถูกทั้งสองคนนะคะ
อ่า
คะแน นเป็น2
สอง
หนึ่ง
1 1
หนึ่ง
หนึ่ง
นะคะอ้าว
<laughs>
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันรอบที่สองนะคะ round two เดี๋ยวก็ให้คุณต้นหอมอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพิธีกรหลับตานะคะ เอ๊ะได้เลยนะได้เลยนะ คุณต้นหอมโชว์กล้องด้วยนะคะ
สักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ๊ะคุณไมค์คิดว่าคุณต้นหอมจะเล่นยังไงดีคะรอบนี้
อืมรอบนี้น่าจะแบบ
นี่
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูแสดงความกลัวว่าจะอยู่เลเวลไหนนะคะ
โอเคค่ะเริ่มได้ อ๋อ
โอ้โห
โอ้
เล่นใหญ่มาก พี่ไมค์คิดว่าคุณต้นหอมเลเวลไหนคะ
หมายถึงว่าถึงจะเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็มีความน่ารักน่ารักอยู่ก็สี่เหมือนเดิมแล้วกัน
ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตทายเป็น3นะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยว่าเล่นขนาดนี้
มี
เลเวลไหน
มีคนถูกหนึ่งคนค่ะ
อ่
ค่ะ
คุณเฟิร์นค่ะ
า ไม่ผิด
คะแนนตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณไมค์
สอง
2คุณต้นหอม1นะคะ แล้วก็จะเป็นเฟิร์น2นะคะ เดี๋ยวรอบถัดไปก็จะเป็นของคุณไมค์นะคะ เดี๋ยวเชิญคุณไมค์จับเลยนะคะ
อืม
ขออนุญาตหลับตานะคะ
หลับตานะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคุณไมค์จะ reaction ยังไง1 ถึง 5 เดี๋ยวเราจะมาดู skill คุณไมค์เลยค่ะ
ได้
โอ้ยเบามาก
เบามากๆเลยค่ะ
คุณต้นหอมคิดว่ายังไงคะ เดี๋ยวพิธีกรเฟิร์นขออนุญาต โหวตเป็นหมายเลข1ค่ะ
หนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคุณไมค์แบบอุ้ยแค่นี้สูงหรือเปล่า ขออนุญาตฟังคำตอบหน่อยค่ะ
อืมรอบนี้นะคะไม่มีใครถูกเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้หมายเลขสองนะคะโอ้
อ๋อก็เราคิดว่าอาจจะน้อยไปนิด
ลดนิด
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครได้คะแนนค่ะ ก็จะอยู่กันคะแนนที่
สอง
2 1
สองหนึ่ง
หนึ่งสอง
2 นะ
สอง
ค่ะ
คะ ยังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตเป็นตามน้องเฟิร์นเลยนะคะ ขออนุญาตจับฉลากนะคะ
อันนี้รอบตัดสินหรือเปล่าคะ
ใช
รอบตัดสินแล้วค่ะ
่
เดี๋ยวขออนุญาตดูหมายเลขหน่อยนะคะ พิธีกร ตอนนี้นะคะ เฟิร์นก็จะได้เป็นนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแสดง reaction ให้คุณไมค์กับคุณต้นหอมดูกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะ
อุ้ย ผีหลอก
ขอทายเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3นะคะคุณไมค์
เหมือนกันค่ะหมายเลขสามค่ะ
หมายเลข3นะคะ ก็ถือว่าทายเก่งมากเลยนะคะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปคะแนนกันนะคะ คุณไมค์ก็จะได้ที่3แต้มนะคะ คุณต้นหอม2แต้มแล้วก็เฟิร์น3แต้มนะคะ นี่เราไม่ได้มาแกล้งแขกรับเชิญกันใช่ไหมคะคุณไมค์ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาอยู่ในช่วง
เออ
ลงโทษกัน
โอ้ยอยากรู้แล้วสิว่าบทลงโทษนี้เป็นยังไงบ้าง
ลงโทษจะเป็นยังไงคะ เราดูกันเลยบทลงโทษนะคะก็จะเป็นการ
ว้า
เล่นแป้งกันนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแจกอาวุธอุ้ยไม่ใช่แจกบทลงโทษให้กับคุณพิธีกรนะคะ
เริ่มแอบกลัวแล้วนะ
เตรียมลงโทษคุณต้นหอมนะคะ แล้วก็จะเล่นกันเบาๆนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าสนุกร่วมกันเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไม่ได้เอาความสะใจใช่ไหมคะคุณไม้
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เลยไม่เลยไม่เลย
คุณไม้คะคุณไม้คะ
คือดูคุณมาและคุณเฟิร์นหมีแป้งนะคะคือตอนนี้แบบ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณต้นหอมหลับตานิดนึงค่ะ
ทำไม
เมื่อกี้เครียดกันเยอะเลย
แล้วก็นิดๆหน่อย
ตอนนี้สนุกแล้วสนุกเกินไป เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ๆอุ้ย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 เหลือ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  ว้าว
ทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเราก็จะโดนเองยังไงยังไงคะ อุ้ย คุณคือไม่ได้ไง ว้าย
สวยมากเลย
ตอนนี้ อันนี้ก็ถือว่าคุณต้นหอมนะคะ ได้มาเล่าเรื่องหลอนของเรา คนต้นรายการกับท้ายรายการคนเดียวกันไหมคะคุณใหม่
เดียวกันค่ะเดียวกันว้าวโดนแป้งมาเยอะขนาดนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ถ้ายังไงรายการนี้ผิดพลาดยังไง หรือว่าเล่นกันแรงยังไง ก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้นะคะ คุณต้นหอมก็ไม่โกรธไม่เคืองอะไรนะคะ น่าจะไม่โกรธนะคะ แต่กัดฟันนิดหน่อยเดี๋ยวยังไง
อืม
EP 3 จะมี EP พิเศษเรื่องเล่ายังไง แขกรับเชิญคนไหนเรื่องน่าสนใจมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมารอชม EP 3 กันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณต้นหอมสำหรับเรื่อง
ค่ะ เรื่องตัวตายตัวแทนค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากรายการของเราด้วยนะคะ รายการชื่ออะไรคะ
Story Go Talk ค่ะ
ค่ะ Story Ghost Talk นะคะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ